สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนจะสั่งทนายฟ้องคนด่าลามพ่อแม่ลั่นก่อนห่วงตับคนอื่นควรห่วงตังตัวเองก่อน ล่าสุด ยี่สิบ กรกฎาคม หกห้า จ๊ะถึงกับเดือดเมื่อเจอชาวเน็ตบางรายเข้ามาคอมเมนต์ด่าหยาบเจ้าตัวโดยได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าก่อนเป็นห่วงตับคนอื่นเป็นห่วงตังตัวเองก่อนสาวเอาดีๆเป็นห่วงหรือนอกจากนี้ยังเผยแชทการสนทนาที่คุยกับชาวเน็ตรายดังกล่าวโดยจ๊ะได้เขียนข้อความเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะหาว่าอีจ๊ะโกหกเคยฟ้องแล้วชนะจริงจ่ายเงินจริงไม่จกตาแล้วอีจ๊ะก็เอาเงินทั้งหมดไปทำบุญซื้ออาหารหมาหมดเลยวิจารณ์ได้ค่ะแต่ต้องอยู่ในขอบเขตอย่าด่าถึงพ่อแม่เขามันดูสนุกเกินไปรอค่ะสาวปากมึงแจ๋วและคอมเมนต์เพิ่มเติมว่าตั้งแต่เป็นจ๊ะมา สิบสาม ปีคนด่าเป็นล้านเคยฟ้องไปแค่สองคนเพราะด่าถึงพ่อแม่ฟ้องแล้วชนะทั้งคู่พวกเก่งในโซเชียลเจอตัวจริงนางเอกพระเอกทั้งนั้นร้องไห้ยกมือไหว้กันทุกรายแต่ถ้าตัดสินใจแล้วไม่เคยแผ่วไม่เคยยอมตอนนั้นเงินที่ได้มาจากสองคนนั้นเอาไปทำบุญให้น้องหมาหมดเลยและได้คอมเมนต์เพิ่มเติมอีกว่าคอมเมนต์ได้แต่ให้มันอยู่กับความจริงอย่าเป็นทาสของสื่อเยอะเคยไปดูคอนเสิร์ตเขายังหรือนั่งภาวนาอยู่บ้านอันไหนทนได้จะปล่อยผ่านแต่อันไหนเกินเดี๋ยวจัดให้จะเอาเงินมาเลี้ยงเหล้าแฟนคลับแบบจุกๆรอดูค่ะสาวด่าถึงพ่อแม่ไม่เอาไว้เด้อบอกอยู่ทนายเยอะหลังจากที่สาวจ๊ะได้โพสต์ออกไปก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์รัวๆเลยทีเดียวในขณะที่ผู้จัดการส่วนตัวซึ่งเป็นพี่สาวของจ๊ะด้วยได้สั่งการทนายความดำเนินการฟ้องชาวเน็ตคนดังกล่าวไปแล้วงานนี้ไม่ขอรับกระเช้ายกมือไหว้ร้องไห้ก็ไม่เอาเคสนี้ขอเจอตัวเท่านั้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ